สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวระหว่างสองไม้นะครับสองแบรนด์นะครับก็หลายๆคนอยากให้รีวิวไม้คู่เนี้ยคู่กันมากนะครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูกันเลยนะครับระหว่าง Yonex Astrox แปดแปด ดี Pro สี่ ยู จี หก เจ พี นะนะครับกับ Mizuno Fortius สิบนะครับ เจ พี สี่ ยู จี หก เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ Fortius สิบเนี่ยจะเป็นไม้ special ของญี่ปุ่นอันนี้ของญี่ปุ่นนะนะครับต้องเน้นก่อนของญี่ปุ่นนะครับนะฮะแล้วก็ Astrox แปดแปด ดี Pro เนี่ยตัวนี้เป็น เจ พี นะครับ จี หก ทั้งคู่นะนะครับเรามาดูสรีระหน้าตากันก่อนเลยว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับผมว่าตัว แปดแปด ดี Pro เนี่ยก้านเขาจะเล็กกว่าหน่อยนะครับนะฮะนี่นะฮะส่วน เรื่องหน้าไม้นะคือ แปดแปด ดี Pro เนี่ยนะครับหน้าไม้เขาจะเล็กกว่าไม้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับนะฮะพอมาเทียบกับตัว Fortius สิบ ก็เล็กกว่าชัดเจนนะครับเฟรมเป็นแบบร่องเหมือนกันนะแต่เฟรมตัว แปดแปด ดี Pro จะบางกว่าและเล็กกว่าตัว Fortius สิบ นะครับซึ่ง เอ่อ เรื่องความแข็งแรงเนี่ยยังไงอันใหญ่ก็แข็งแรงกว่า เล็กๆอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับหัวหน้าหัวไม้นะครับนะฮะทั้งคู่เนี่ยนะครับก็ น้ำหนักหัวใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะผมตีทั้งคู่แล้วนะครับนะฮะตีทั้งคู่แล้วหัวไม้ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ ไม่ได้ว่า Fortius สิบ หนักกว่าหรือ แปดแปด ดี Pro หนักกว่า ในในความรู้สึกว่าเวลา ยกหัวไม้เนี่ยนะครับพอๆกันนะครับนะฮะแต่ว่าด้วยด้วยเฟรมนะครับนะฮะอาจจะยกต่างกันหน่อยนะครับตัวเนี้ยความแข็งของก้านนะคือ Mizuno เนี่ยยังไงยังไงก้าน Extra Stiff ก็ยังตีนุ่มสบายมือนะครับแต่ว่า Astrox นะครับนะฮะ Yonex เนี่ยสไตล์เขานะครับจะ feel แบบ มันมือดิบดิบมันมันนะครับส่วน Mizuno เนี่ยนะครับ feel เขาจะตีสนุก สบายแขนแต่บุกมัน นะครับนะฮะคือผมเองอ่ะเคยตี ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวสิบ Quick นะนะครับขึ้น เอ็น สามสิบปอนด์เอ๊ะทำไมมันมันไม่ไม่กระด้างเลยนะครับปกติเราเราเคยตี Yonex มานะ feel มันจะดิบๆหน่อยนะครับพอมาตี Mizuno เนี่ยแต่ว่ามันตึงอยู่นะนะครับสรุปแล้วอ๋อมันก้านมันนุ่มนะครับมันไม่รู้สึกว่า ไม่ไม่รู้สึก feel ดิบๆเหมือนที่ Yonex ที่เราเคยตีนะครับก็ก็อันนี้ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะใครที่เปลี่ยนจากแบรนด์ Yonex มา Mizuno จะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับเอ็นมันไม่ตึง <laughs> แต่จริงๆแล้วมันตึงครับแต่ว่าก้านมันนุ่มนะครับ feel ประมาณนั้นเลยนะครับส่วน Yonex เนี่ยอยู่แล้วครับ feel ตีเนี่ยเขาดิบๆอยู่แล้วนะครับบุกได้ ด้วยด้วยมันมือนะครับนะฮะก็ feel ก้านสองตัวนี้ก็จะต่างกันนะครับนะฮะแต่ว่าความแข็งของก้านอะไรของก้านนี่ก็จะพอๆกัน นะครับไม่ไม่ได้ต่างกันเยอะอะไรประมาณนั้น นะครับนะฮะส่วนเรื่องเกมรับเนี่ย Astrox แปดแปด ดี อาจจะด้อยกว่าหน่อยเพราะว่าหน้าไม้เขาเล็กนะเวลารับเนี่ยอาจจะแป๊กบ้างแต่ต้องปรับตัวสักสักระยะนึงเลยล่ะนะครับเหมือนผมอะเมื่อก่อนเคยตี Arc สิบนะครับมาตี Z Slash เนี่ยก็ต้องแบบ ปรับตัวเลยนะครับเพราะว่า Z Slash เองเมื่อก่อนหน้าเขาแคบนะ นะครับก็ต้องปรับตัวสักพักใหญ่เลยล่ะนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับใครตีจากตี แปดแปด ดี เนี่ยนะครับต้องต้องปรับตัวหน่อยนะครับแต่ว่าปรับตัวได้แล้วก็ตีสนุกทั้งคู่นะนะครับความใหญ่ของก้านเนี่ยผมว่า Fortius สิบ ใหญ่กว่า นะครับนะซึ่ง ถามว่ามีผล มากไหมนะครับสำหรับผมเอง มันไม่ค่อยมากอะไรขนาดที่จะแบบ เออเห็นแบบเออมันมันต่างกันมากๆจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วก้านมิซูโน่เขานุ่มอยู่แล้วนะครับนะก็ ไม่ได้รู้สึกว่ากระด้างอะไรนะครับ หรือว่าแบบก้านใหญ่กว่าแล้วตียากกว่านี่ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น นะครับนะ คือสองไม้เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะผมถึงเอามารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับนะฮะ นี่ ส่วนเรื่องลูกดาดลูกชนเนี่ยยังไง แปดแปด ดี Pro ดีกว่าเพราะว่าหน้าไม้เล็กยกไม้ได้เร็วหน้าไม้หน้าไม้เร็วกว่านะครับด้วยเฟรมที่เล็กกว่าด้วยนะครับส่วน เอ่อสิบนะครับ Fortius สิบ ตัว Special ตัวเนี้ยนะครับหน้าไม้อาจจะช้ากว่า แปดแปด ดี หน่อยนะครับนะฮะเพราะว่าหัวไม้เท่ากันแต่ขนาดเฟรมความ ความใหญ่ความกว้างนะครับอาจจะ ทำให้นิดหน่อยนะครับก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับเรื่องเรื่องเกมบุกเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องอย่างที่บอกครับ แปดแปด ดี Pro ต้องปรับตัวนะครับเพราะเฟรมเขาเล็กนะครับส่วน Fortius สิบ เนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรครับเพราะว่าเฟรมเขามาตรฐานอยู่แล้วนะครับจุด sweet spot ก็ใหญ่นะครับ นะฮะก็เรื่องลูกตบลูกดาเอ่อลูกตบลูกลูกฟันลูกคอเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลย นะครับนะฮะ นะก็ยกไม้ได้เร็วทั้งคู่นะคือไม้บุกสมัยใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวสมัยก่อนคือเหมือนตัวแบบเอ่อ อาร์โมเทคอะไรเงี้ยพวกนั้นนะยกหัวช้ามากนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับไม้บุกแต่ละแบรนด์เนี่ยทำให้ยกไม้ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาก็เอาไม้ ประมาณนี้มาตีคู่กันเยอะแยะนะครับซึ่งเขาก็ทำออลาวมากขึ้นนะนะครับทุกแบรนด์นะทุกแบรนด์ไม่ใช่แค่แบรนด์ Yonex หรือ Mizuno อย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องเกมลูกดาดยังไง Fortius สิบ ผมว่า อาจจะช้ากว่าหน่อยหน่อยนึงนะครับหน่อยนึงนะช้ากว่าตัว แปดแปด ดี หน่อยนึงนะครับเรื่องเกมรับยังไงผมว่านะ นะครับ สิบดีกว่านะครับสิบดีกว่านะเพราะว่าโดยเฟรมที่ใหญ่กว่าแล้วก็ เวลางัดถึงหลังเนี่ย สบายกว่านะครับ ก็ด้วยเรื่องของก้านด้วยแหละนะครับเพราะก้านมิซูโน่เขาจะแบบ นุ่มๆมือแบบดึงๆหน่อยนะครับแต่แข็งนะแต่แบบ feel แบบตีแบบแล้วมันสบายอะนะครับนะแต่ว่า โยเน็กนะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ สำหรับผมนะ feel ก้านมันจะออกเหมือนดิบๆนะครับกระด้างกระด้างหน่อยนะครับ ถึงเป็นไม้ เจ พี นะครับก็จะ ไม้ เจ พี เนี่ยปกติก้านเขานุ่มกว่าอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบสองตัวนี้ไงนะครับก็เลยจะรู้สึกว่า โยนิกยังไงก็ดิบกว่าหน่อยมีความดิบกว่าหน่อยนะครับเรื่องลูกงัดลูกอะไรอาจจะต้องใช้ข้อมือนิดนึงนะครับนะฮะก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับเรื่องลูกดาดลูกชนลูกอะไรเงี้ยครับยังไง แปดแปด ดี Pro เนี่ยหน้าไม้เร็วกว่านะครับ เรื่องลูกหยอดเนี่ยพวกเรื่องลูกหยอดเนี่ยผมว่า อยู่ที่ ความตึงของเอ็นนะครับน้ำหนักมือนะครับนะฮะ ก็อันนี้ต้องไปฝึกเอานะครับต้องไปปรับตัวกับไม้เอา นะครับแต่สำหรับผมเวลาใช้เนี่ยผมก็ ก็ได้ทั้งคู่นะนะครับแต่ว่า ไม้มิซูโน่เนี่ยอาจจะออกแรงน้อยกว่าหน่อยเพราะว่าด้วยความดึงๆของเขาอะนะครับคือต่อให้ก้านแข็งมันก็ยังมีความดึงๆของเขาอยู่นะครับอาจจะแบบชนๆแล้วมันก็ไปเองอะนะครับนะฮะ แต่โยนิกอาจจะต้องแบบ กระดกนิ้วโป้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับนะฮะ แต่ว่าลูกเขาคมนะลูกเขาคมยังไงก้านดิบๆลูกเขาก็จะคมนะครับ การนุ่มกว่าเขาจะตีง่ายมี power นะครับนะฮะ มีแรงส่งที่ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสองไม้นี้นะว่าลูกเกมรับเกมลูกตบอะไรพวกนี้นะ นะครับนะก็ ไม้สองตัวนี้นะครับจะไม่ไม่ผมว่าส่วนตัวนะจะไม่ไม่ค่อยเหมาะกับมือ บี จี เท่าไหร่ beginning อะไรพวกนี้ไม่ค่อยเพราะว่าด้วยความที่แปดแปดเองก็มีน้ำหนักหัวไม้นะครับแล้วก็สองตัวนี้ก็มี feel ก้านที่แข็งหน่อยนะครับแล้วก็ แปดแปด ดี Pro หน้ามันเล็กด้วยนะครับมือใหม่อาจจะตียากหน่อยละครับนะถ้ามือใหม่เองมือเอ็นเองอาจจะตียากทั้งคู่เลยนะเพราะว่า Fortius สิบก็จะมีน้ำหนักหัวหน่อยนะครับค่ากำลังข้อมือไม่ดีกำลังแขนไม่ดีก็อาจจะทำให้ตีช้าไปได้นะครับนะฮะ หรือ แปดแปด ดี Pro อาจจะตีแป๊กบ่อยๆก็ได้ <laughs> นะครับนะใช้ แปดแปด ดี Pro ก็ต้องต้องปรับตัวหน่อยนะอย่าไปใจร้อนรีบร้อนว่า ตีเกมสองเกมเรามานะมีลองปรับตัวกับเขาก่อนนะครับนะหลายคนนะที่แบบซื้อมาแล้วตีเกมสองเกมแล้วพอกับเขาอะไรเงี้ย ซึ่ง อันนั้นอะถ้าเกิดเป็นเรื่องน้ำหนัก เรื่องความแข็งเนี่ยอันนี้ใช่นะครับแต่ว่าเรื่องความถนัดเนี่ยผมว่าอยากให้แบบ ถ้าเราชอบ feel ไหนนะครับก็ปรับตัวเข้าหาไม้อันนี้ดีกว่านะครับนะฮะดีกว่าแบบ ถ้าตีเกมสองเกมรู้สึกไม้มันหนักมันหนักจังเลยอันเนี้ยแสดงว่ากำลังเรายังไม่ถึงกำลังเรายังไม่ดีนะนะครับเพราะฉะนั้นทุกไม้นะครับนะฮะดีหมดนะครับอยู่ที่ทักษะของเราพละกำลังของเรานะครับนะฮะใครที่อยากตีไม้ advance หน่อยก็ไปฝึกเพิ่มนะครับมาซื้อไม้ซ้อมนะครับไปตีเพิ่มไปฝึกเพิ่มไปปล่อยลูกนะครับนะเสริมทักษะนะครับความแข็งแรงจะได้มีทักษะจะได้มีเราจะได้ตีไม้ที่ advance มากขึ้นและจะได้ดีสนุกยิ่งขึ้นนะครับเลือกไม้ให้ตรงกับสไตล์ตรงกับ type เรานะครับนะฮะเราจะตีแบตได้สนุกนะครับอย่าไปฝืนตีไม่ต้องไปลากไม้ตีนะครับไม่สนุกนะครับทรมานร่างกายเสี่ยงเจ็บด้วยนะครับนะฮะส่วนใครสนใจนะครับของแท้นะครับของญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นตัวไหนนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวระหว่าง แปดแปด ดี Pro เจ พี กับ Mizuno Fortius สิบ เจ พี แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับระวังของปลอมด้วยเด้อ